ผลกรรมที่คนเจ้าชู้ทำผิดศีลข้อสามไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นเขาที่อาจจะได้รับในชาตินี้เลย มีดังนี้ หนึ่ง จะเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เพราะมากๆในกามจะเป็นโรคเครียดจากการที่ต้องสับรางต้องโกหกหลอกลวง สอง จะต้องพลัดพรากจากคนที่ตนรักเพราะเป็นคนชอบหลอกลวงไม่จริงใจทำให้คนรักที่แท้จริงต้องจากไป สาม จะมีศัตรูมากจะถูกปองร้ายถูกทำร้าย สี่ ถ้ามีลูกลูกจะไม่เชื่อฟังไม่ให้ความเคารพเพราะลูกเห็นตัวอย่างที่ไม่ดี ห้า ชีวิตจะไม่มีความเจริญรุ่งเรืองไม่มีความน่าเชื่อถือจะถูกจับผิดเพราะไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นเขาและโกหกคนที่ตนรัก นี้เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นตายไปยังจะต้องไปรับโทษทัณฑ์ทรมานและวิบากกรรมอันยาวนานในอบายภูมิ เพราะฉะนั้นนะมันไม่คุ้มกันเลยที่จะนำไปแลกกับความสุขเพียงชั่วครู่ชั่วยาม ฝากแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานไปเตือนสติกันด้วยนะขอเจริญพร